ทนายเดชาวิเคราะห์คดีน้องต่อคำให้การรับสารภาพอย่างเดียวไม่พอ โดยทนายเดชาได้โพสต์ถึงคดีน้องต่อ โดยมีการวิเคราะห์คดีผ่านเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ว่าตำรวจไทย เก่ง เค้นจนผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าฆ่าลูกตัวเอง แต่คำรับสารภาพอย่างเดียวไม่เพียงพอครับ จะต้องมีศพมายืนยันว่าเด็กได้ถึงแก่ความตายแล้ว จึงจะแจ้งข้อหาได้ เพราะคำรับสารภาพยังสามารถที่จะกลับคำให้การในชั้นศาลได้ จึงเป็นหน้าที่ของฝ่ายสืบสวน จะต้องไปสืบหาและค้นหาศพมาประกอบสำนวน ส่วนการตายของเด็กยังไม่ชัดเจนว่าเป็นความประมาทหรือเจตนา คงจะต้องพิสูจน์กันต่อไป เพราะผลทางกฎหมายต่างกัน ถ้าประมาทมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา 291 มีโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน 10 ปี แต่ถ้าเป็นการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีโทษจำคุกตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 288 สูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต ทั้งนี้ยังมีการวิเคราะห์คดีน้องต่อเพิ่มเติมว่า นิ่มรับสารภาพเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำ คำรับสารภาพเป็นเพียงพยานบอกเล่า ไม่เพียงพอที่จะรับฟังลงโทษในคดีที่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต และที่สำคัญ เธอโกหกมาตั้งหลายครั้ง ดังนั้นตำรวจอย่าไปหลงเชื่อคำพูดของเธอ แต่ต้องหาพยานหลักฐานออกมาประกอบจึงจะแจ้งข้อหาได้ มิฉะนั้นอาจหน้าแตกในภายหลังได้ ถ้าปรากฏว่าเด็กยังไม่ตาย ฟังทนายเดชาวิเคราะห์พยานหลักฐานและข้อกฎหมายตำรวจยังมีงานต้องทำอีกคือ ต้องหาศพให้เจอ และพิสูจน์สาเหตุการตาย พิสูจน์ให้แน่ชัดว่าเด็กเป็นอะไรตาย เกิดจากความประมาท หรือเกิดจากเหตุสุดวิสัย หรือเกิดจากเจตนาทำร้าย หรือเกิดจากเจตนาฆ่า หรือสำคัญผิด คิดว่าเด็กตาย เลยเอาไปโยนทิ้งกลัวความผิด อาจจะมีความผิดแค่เคลื่อนย้ายศพเท่านั้นเอง คดีน้องต่อยังไปไม่สุด เหตุยังไม่พบศพ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย ว่าที่ผู้สมัครสสกทมพรรคประชาธิปัตย์และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะนายตำรวจมากประสบการณ์กับการคลี่คลายเหตุอาชญากรรมหลายคดี ชี้ว่าการเสียชีวิตของน้องต่อหนูน้อยวัย 8 เดือน แล้วยังไม่พบศพ มีผลต่อการแจ้งข้อหากับนิ่ม แม่ของน้องต่อเอง พร้อมอธิบายว่าสำหรับคดีนี้อาจเริ่มจากคำรับสารภาพของนิ่ม ซึ่งตำรวจจะต้องขยายผลจากคำให้การของผู้ต้องหาเช่น ส่วนหนึ่งคำให้การที่อาจจะระบุจุดทิ้งศพ ซึ่งตำรวจต้องไปตรวจสอบพื้นที่ตามที่กล่าวอ้างว่าตรงกับคำบรรยายในคำให้การหรือไม่ เช่นจุดทิ้งคือแม่น้ำหรือลำธาร มีโขดหินแบบไหน มีไม้ยืนต้นชนิดไหน มีสิ่งปลูกสร้างอะไร ซึ่งเมื่อไปตรวจแล้วพบว่าตรงกับคำบรรยายในคำให้การ ก็เชื่อว่า เป็นสถานที่จริง เป็นจุดทิ้งศพจริง แต่ก็แค่เชื่อได้ว่าเป็นจริง เพราะยังไม่เจอศพ จากนั้นการคลี่คลายคดีลักษณะนี้ตำรวจจะต้องสืบในเชิงลึกต่อไปอีก โดยการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเช่น รองเท้าของนิ่มก็อาจตรวจสอบพื้นรองเท้าว่า เศษดิน เศษหิน เศษโคลนที่ติดมากับพื้นรองเท้า ตรงกับลักษณะดินของจุดทิ้งศพหรือไม่ ซึ่งส่วนนี้จะนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานประกอบในสำนวนคดีได้ เมื่อตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานที่มากเพียงพอที่จะทำให้ศาลเชื่อได้ว่านิ่มผู้ถูกกล่าวหารายนี้เป็นผู้กระทำผิดจริง ก็จะนำพยานหลักฐานทั้งหมดยื่นต่อศาลเพื่อขออนุมัติหมายจับ ซึ่งเป็นที่มาของการจับกุมถูกแจ้งดำเนินคดี 3 ข้อหา 1. กระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. ซ่อนเร้นอำพรางศพ 3. แจ้งความเท็จ ทั้งนี้ 3 ข้อกล่าวหานี้พนักงานสอบสวนแจ้งดำเนินคดีไปตามคำให้การพยานหลักฐาน ว่าแล้วทำไมหาน้องต่อไม่เจอ พ่อพุทธชาวบ้าน พูดเป็นเสียงเดียวกัน หลังนิ่มสารภาพ จากกรณีที่น้องต่อหนูน้อยวัย8 เดือน หายตัวไปปริศนาล่าสุด แม่ของน้องต่อก็รับสารภาพว่าเอาน้องต่อไปโยนทิ้งลงน้ำ เจ้าหน้าที่ก็ระดมค้นหาอย่างสุดกำลัง ก็ยังไม่พบน้องต่อ นิ่มแม่น้องต่อเผยว่า น้องต่อตื่นมาร้องไห้งอแง จึงอุ้มปลอบแต่ลูกก็ร้องไห้ไม่หยุด เผลออุ้มร่วงตกพื้น ทำให้น้องต่อนิ่งเงียบไป ด้วยความตกใจ จึงอุ้มลูกไปโยนลงในแม่น้ำ ห่างจากบ้านพักออกไปประมาณ 100 เมตร ซึ่งจากคำให้การของแม่น้องต่อ เจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมกำลังค้นหาร่างหนูน้อย ในคลองอย่างเต็มที่ พ่อของพุทธสามีของนิ่มบอกว่าหลังจากที่นิ่มสารภาพก็ไม่ได้มาหามาพูดอะไร พุทธเองก็ไม่น่ามาเจอเรื่องแบบนี้อยากจะประกันตัวแต่แกก็ยังไม่มีเงิน แถมตัวเองก็ไม่สบาย ยังไม่เชื่อว่านิ่มเอาน้องต่อไปโยนทิ้งน้ำ ประกอบกับชาวบ้านหลายคน คิดว่าถ้าโยนจริงต้องเจอแล้ว คิดว่าลูกสะใภ้พูดเพื่อขอไปที เหมือนกับทีแรกที่กุเรื่องชายเสื้อเหลืองมาเอาลูกไป ทางที่ไม่มีจริง คลองใกล้บ้านนางสาวนิ่มที่อ้างว่านำน้องต่อไปโยนทิ้งเจ้าหน้าที่ได้นำรถแบ็คโฮมาขุดลอกเป็นจุดๆนำผักตบชวา กับเศษขยะออก ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ กู้ภัยมั่นใจถ้าน้องต่ออยู่ในน้ำจริงต้องเจอแล้ว อาจารย์ปรเมศลั่น แม่เอาไปขายให้ใครหรือไม่ จากกรณีที่นิ่มแม่น้องต่อยอมรับสารภาพว่าโยนน้องต่อทิ้งลงแม่น้ำท่าจีนเนื่องจากลูกร้องไม่หยุดเลยไปอุ้ม แล้วทำเด็กหลุดมือ ล่าสุด นายพิเชษฐ์ เอมศรีหัวหน้าชุดปฏิบัติการใต้น้ำศูนย์กลางนครปฐมเปิดเผยว่า ทีมกู้ภัยทีมประดาน้ำลงปฏิบัติการ ลงประดาน้ำสแกนเป็นหน้ากระดานทั่วทั้งคลองไม่พบสิ่งต้องสงสัยในน้ำเลย เป็นการค้นหาที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยทำมามั่นใจว่าถ้ามีร่างของเด็กต้องเจอแล้วแน่นอน ซึ่งล่าสุดได้มีการสั่งยุติการค้นหาทางน้ำแล้ว ด้านอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนมองอีกมุมว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าแม่เด็กเอาเด็กไปขายให้ใครหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาถ้ากู้ภัยระดมค้นหาขนาดนี้ยังไม่เจอแม้แต่เบาะแส มันก็ยังทิ้งประเด็นอื่นๆไม่ได้ ส่วนเรื่องที่แม่เด็กได้ประกันตัวในราคาต่ำมากเป็นเพราะพยานหลักฐานต่างๆที่มีอยู่ไม่เพียงพอให้ตำรวจแจ้งข้อหาใดๆ นอกจากข้อหาให้การเท็จ ตราบใดที่ยังไม่พบศพเด็กก็ยังสรุปข้อหาประมาททำให้เสียชีวิตหรือข้อหาอื่นๆได้เลย อาจารย์ปรเมศวร์บอกอีกว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ล้วนเป็นการวิเคราะห์จากคำให้การของเขา ซึ่งไม่รู้ว่าจริงเท็จเป็นอย่างไร เรื่องนี้ยิ่งคุยก็ยิ่งไม่ได้ข้อสรุป เพราะยังไม่มีพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักเชื่อถือได้ พิรุธชัดว่าน้องต่อยังรอด หนุ่มกรรชัยจับโป๊นิ่มภาษากาย สารภาพแทนคำพูด ติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับภารกิจค้นหาน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือน หลังจากที่ก่อนหน้านี้นิ่มแม่น้องต่อยอมรับสารภาพกับบุคคลภายนอกว่านำลูกไปโยนลงในแม่น้ำห่างจากบ้านพักไม่ไกลมากนัก ทว่ายังมีหลายๆประเด็นให้สังเกตว่าน้องต่ออาจจะยังมีชีวิตอยู่ซึ่งทางพ่อและแม่พุทธสามีนิ่มก็ยังเชื่อแบบนั้น เพราะหลังจากที่เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำได้ลงน้ำปูพรมค้นหาน้องต่อในจุดที่นิ่มบอกว่าเอาน้องต่อมาโยนลงน้ำ ทางเจ้าหน้าที่ได้เจอเบาะแสสำคัญเป็นแพมเพิร์สเด็กอายุประมาณ 8-10 เดือนไซส์ M ทั้งนี้ยังไม่ยืนยันแน่ชัดว่าเป็นของน้องต่อ ด้านเจ้าหน้าที่จึงทำการเก็บใส่ถุงเพื่อนำไปตรวจสอบเป็นหลักฐานต่อไป ทั้งนี้ในรายการโหนกระแสกู้ภัยชุดค้นหาน้องต่อได้มาเล่าถึงภารกิจค้นหาน้องในน้ำจุดที่นิ่มอ้างว่าทิ้งโยนลูกลงไป กู้ภัยเล่าว่าเขารู้สึกแปลกๆตั้งแต่วันแรกๆแล้ว เพราะวันนั้นเขาลงไปงมในจุดที่ต้องสงสัย แล้วเห็นพ่อกับแม่เด็กมายืนยิ้ม หัวเราะ และถามกู้ภัยว่ามางมอะไรแถวนี้ ระหว่างที่กู้ภัยกำลังงมหาเด็กกันแบบเครียดมาก แต่พ่อแม่เด็กดูชิลและหัวเราะคิกคักกัน พร้อมกันนี้ในช่วงตอนหนึ่งคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรในรายการได้พูดออกมาว่า วันแรกก็งงอยู่ ตนมีโอกาสคุยกับตัวแม่ บอกว่าจะให้เงินจำนวนหนึ่ง ถ้าแม่ให้เด็กคนอื่นไป ให้เอาเด็กกลับมา ถ้าเลี้ยงไม่ไหว ตนเข้าใจ เราอาจยากจนไม่มีงาน ไม่เป็นไร เดี๋ยวตนจะช่วย จะให้เงินก้อนหนึ่งกับแม่ไปก่อน เชื่อว่าจะเลี้ยงน้องได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย แต่ถ้าขาดตกบกพร่องอะไร ตนก็จะช่วยให้อีก แกก็นิ่งคิดไปสักพักบอกไม่รู้อยู่ไหน แล้วแกไปบอกทีมงานผม ชื่อคุณหนุ่มเหมือนกันบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะให้เงินเขาจริงใช่ไหม ทีมงานเลยบอกว่าจริง แล้วก็มาคุยว่ายังไงคุยกันอีกที รู้อีกทีเหมือนเขาคิดอีก และบอกว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนจริงๆ เขาตอบคำนี้มา ตอนหลังก็สงสัยเขาบอกว่าเด็กตายแล้ว เขาเอาเด็กไปทิ้ง ยิ่งสับสนไปใหญ่ ก่อนที่อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนจะพูดขึ้นมาว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเชื่อเถอะ ยังได้วิเคราะห์อีกด้วยว่าผมยืนยันว่าเด็กไม่น่าเสียชีวิต ดูไทม์ไลน์ทั้งหมดน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ คดีทุกคดีต้องดูไทม์ไลน์ว่าอะไรยังไงถึงจะชี้เป้าได้ถูก แต่ตอนนี้เรามานั่งวิเคราะห์ตามคำพูดของเขาไปดูผล แต่ผลไม่เจอไง ต้องดูที่ต้นก่อนมายังไง ตอนมากินหมูกระทะ พาเด็กมาด้วยไหม จะมีอาการอะไรไหม ทุกส่วนเป็นส่วนประกอบถ้าทำความจริงให้ปรากฏ ความยุติธรรมเกิด